ถ้าเรียนรู้เรื่องโลกได้แล้วเนี่ยเขาเรียกผู้รู้แจ้งโลก โลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกก็คือว่ารู้โลกธรรมแปด โลกธรรมแปดคือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ อันนี้มันเป็นของคู่กันแปดเรารู้ว่ามันเกิดก็คือมันเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นแก่เราก็ต้องรู้ว่าโลกธรรมเกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่โลกธรรมนี้แลไม่เที่ยง โลกธรรมนี้แลเกิดแล้วก็ต้องเสื่อมสลายมันอยู่ไม่นาน เมื่อโลกธรรมนั้นเสื่อมคนก็จะยอมรับความจริงได้ ไม่ว่ามีเงินเนี่ยมีทรัพย์เนี่ย แต่มันจะต้องเสื่อมมีแต่ถ้าคนบ้าแล้วฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเนี่ยเสียคนเลย เสียตัวเสียเนื้อเสียหน้าเสียตาเสียญาติเสียพี่เสียน้องเสียทั้งหมดเพราะเมื่อมันมีมากๆมากๆมันจะหยิ่งยโสโอหังจองหองและตนีทีเหนียวยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ไม่ฟังใครทั้งหมดเพราะถือว่ากูมีแล้ว เมื่อการมีแล้วทำให้คนหลง แม้แต่พระสงฆ์เจ้ามันก็พอมีก็จะหลง มีอะไรหลงมั่ง ก็มีหน้ามีตามีเกียรติมียศมีชื่อมีเสียงมีญาติมีโยมมีคนเคารพนับถือมันก็เมาขึ้นมาได้ และยโสโอหังขึ้นมาได้เพราะได้ลาภ ได้ลาภมากๆทำให้ติดลาภเมื่อติดลาภแล้วก็อย่าหวังที่จะไปสูงกว่านั้นแล้วทำเลวเพื่อลาภได้ทุกอย่างแม้เทวทัตนี่เลวเพราะอะไรรู้ไหม เทวทัตที่ทำลายพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวทัตนี่แลถูกลาภสักการะครอบงำแล้วลาภสักการะเป็นอันตรายแสบเผ็ดหยาบคายแก่การบรรลุมรรคนิพพานเทวทัตทำชั่วเพราะลาภสักการะที่พระเจ้าอาชาติศัตรูนำไปประเคนถวาย มอบเงินมอบข้าวมอบของมอบอาหารการอยู่การกินมอบอย่างดีเพราะพระเจ้าอาชาติศัตรูเลื่อมใสพระเทวทัต อาหารหลายสำรับแต่เช้าไปประเคน บูชาโดยกษัตริย์ คราวนี้พระเทวทัตจึงเมาลาภ ในสมัยพุทธเจ้ายังไม่มีรับเงินรับทองเดี๋ยวนี้พอรับเงินรับทองพอรับเงินรับทองมาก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 เขาก็หนาขึ้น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  พอหนาขึ้นหนาขึ้นจะลอกคราบของมนุษย์ออก มันช่างยากมากและไม่รู้ว่ามันคือมันซะด้วย ไม่ใช่ว่ามันคือมันนี่มันเป็นปัจจัยอ่ะ ถ้ารู้ว่าปัจจัยคือปัจจัยปัจจัยมันสามารถปัดทุกข์ออกจากใจได้ปัจจัยให้เป๋ได้ปัจจัยให้เสียคู่เสียคนได้ปัจจัยให้เสียศีลเสียธรรมได้ปัจจัยให้ ทุกข์ได้ปัจจัยให้วิตกให้กังวลให้ฆ่าตัวตายให้ฆ่าพี่ฆ่าน้องแย่งกันปัจจัยมันสามารถฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าญาติฆ่ามิตรฆ่าสหายฆ่าผัวฆ่าเมียฆ่า ลูกที่ต้องการปัจจัยเมื่อไม่ได้มันฆ่าพ่อฆ่าแม่มันยังได้เลย ปัจจัยจึงเป็นทุกข์ฆ่าในกษัตริย์ ของจีนเนี่ยเขาต้องการเงินทองอย่างเดียวคือต้องการอำนาจเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้หมด กษัตริย์จีนกษัตริย์ไทยก็เหมือนกันฆ่าได้ทั้งหมด ถ้าเรื่องเงินเรื่องทองเข้าไปเนี่ยญาติพี่น้องกันก็เหมือนกันเพราะนั้นเรื่องลาภนี้มันไม่ไว้หน้าใคร มันอยู่กับคนคนพร้อมที่จะเลวได้ถ้าไม่รู้จักใช้มันแล้วมันจะใช้คน เมื่อมันใช้คนคนจะเป็นทุกข์เป็นเขาเรียกว่า เป็นทาสมัน แล้วมันก็จะใช้คนให้ตายคามันหาคามันหวงคามันห่วงคามันเป็นเปรตคามันทุกข์คามัน แล้วจนออกไม่ได้แต่ถ้าคนเป็นเนี่ยเขาก็จะแปลงเขาเรียกแปลงลาภนั้นให้เกิดกุศลเหมือนคนฉลาดเขาจะแปลงไฟหม้อแปลงไฟเขาจะแปลงให้เกิดพัดลมแปลงให้เกิดแอร์แปลงให้เกิดเป็นแสงสว่างแปลงให้เกิดเป็นเสียงแปลงให้เกิดเป็นภาพ แปลว่าคนฉลาดเขาจะแปลงไฟนั้น ให้เกิดเป็นพลังงานสร้างสรรค์ได้หลายอย่าง คนฉลาดก็เช่นเดียวกันเขาจะแปลงทรัพย์ ให้เป็นกุศลให้เป็นความฉลาดให้เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้เป็นเมตตาให้เป็นปราณี ให้เป็นกุศลสูงส่งเข้าไปอีกแปลว่าเขาแปลงทรัพย์เป็น ถ้าทรัพย์ที่แปลงไม่เป็น มันก็จะทำลายเขา เขามีมากๆหรือมีมันก็เลยทำให้เขาต้องเป็นเปรตเป็นทุกข์เป็นทรมานเพราะนั้นทรัพย์ไม่ใช่เรื่องเลว ทรัพย์ไม่ใช่เรื่องดีมันอยู่ที่จะแปลงเป็นอะไรเท่านั้นเอง แปลงเป็นกุศลมันก็เป็นกุศลแปลงเป็นอกุศลมันก็เป็นอกุศล ทรัพย์สามารถทำให้ญาติพี่น้องทะเลาะวิวาททรัพย์สามารถ สมานจิตพี่น้องญาติมิตรทั้งหลายได้ทรัพย์สามารถที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ตัวเองและสัตว์โลกทั้งหลายได้แต่ทรัพย์ก็นำความทุกข์ให้แก่ตัวเราได้เพราะนั้น ลาภนี้เราต้องเข้าใจเป็นโลกธรรม มันอยู่ในโลกจะห่างมันไม่ได้ต้องอยู่กับมันเมื่ออยู่กับมันแล้วจะใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์ อย่าให้มันเป็นนายเราเราต้องเป็นนายมัน ถ้าเงินหรือทรัพย์เป็นนายคน คนจะเป็นทาสมัน เป็นขี้ข้ามัน ยอมรับใช้มันแต่ถ้าคนเป็นนายมันจะใช้มันจะไม่ให้มันใช้เรา ถ้าใช้มันมันจะเป็นลูกจ้างเราเป็นขี้ข้าเราเป็นผู้รับใช้เราเพราะนั้นทรัพย์ไม่ใช่เรื่องเลวไม่ใช่เรื่องดี มันอยู่ที่คนนั้น จะนำไปทำอะไร นำไปฆ่าสั่งฆ่าคนก็ได้ นำไปซื้อเหล้ามากินฆ่าตัวเองก็ได้นำมาซื้อยาบ้าเพื่อกินก็ได้นำมาซื้อ ไอ้มีดมาปืนมายิงหัวตัวเองก็ได้ แล้วนำมาเพื่อประโยชน์เกื้อกูลสงเคราะห์บุคคลอื่นในโลกก็ได้เพราะนั้น คนมีทรัพย์ใช้เป็นแล้วมันเกิดประโยชน์สูงสุดใช้ไม่เป็นก็เกิดโทษสูงสุด แล้วคราวนี้มียศ คนมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เมาขึ้นมาพอมียศนี่ก็จะเมาแหละ พระเจ้าว่านาคีตะ ลาภย่อมไม่ติดเรายศย่อมไม่ติดเราสรรเสริญย่อมไม่ติดเราสุขย่อมไม่ติดเราแล นาคีตะเอ่ย พระเจ้าสอนพระนาคีตะผู้ประถากพระองค์ นาคีตะเอ่ย มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้เมื่อได้ลาภ แล้วเมาในลาภนั้นลาภนั้นจะทำให้เป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อเขาได้ยศแล้วเขาหลงยศนั้นยศนั้นทำให้เขาทำชั่ว ทำเลวอย่างยิ่ง แต่ยศที่ดีเขาจะนำยศนั้นไปปราบคนพาลอภิบาลคนดีนำความสุขให้เกิดแต่อนาประชาราษฎร์เมื่อยศที่ยิ่งใหญ่เขานำยศไปสร้างสรรค์ ยศไปปราบความชั่วความเลวเหมือนหมอนี่เขามีวิชาความรู้เขาไปปราบโรคภัยไข้เจ็บ มันก็เกิดมนุษย์ได้พ้นทุกข์เขาก็ได้ค่าตอบแทนเป็นดอกบัวบูชาคุณ เพราะมนุษย์เมื่อได้ชีวิตแล้วเขาจะหาทรัพย์เพิ่มขึ้นได้อีกแต่ถ้าหมอที่เลวก็จะเอาวิชาชีพนั้นไปรีดไปไถไปขูดไปหาความร่ำรวยให้กับตัวเองโดย ที่ว่าไปขูดรีดแล้วนำความทุกข์ให้กับคนอื่นเขาทุกข์อยู่แล้วต้องซ้ำเติมให้มันทุกข์ยิ่งขึ้น ทุกร่างกายไม่พอทุกข์ต้องเอาทรัพย์ไปบำรุงบำเรออีกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยศ ที่ได้มาแล้วเอาไปทำอะไร ถ้าได้ยศมาดีมันก็สร้างสรรค์ถ้าได้ยศไม่ดีมันก็ทำลายผู้ที่ถือยศนั่นเอง ผู้มีอำนาจถ้าใช้อำนาจดีอำนาจก็สร้างสรรค์ผู้ใช้อำนาจไม่ดีอำนาจมันก็ทำลายล้างตัวเองเหมือนมีมีดอยู่ในมือเอาไปถากถางเอาไปหั่นผักเอาไปหั่นเนื้อหั่นหมูได้แต่เอามีดนั้นมาฟันหัวตัวเองนะมาแทงตัวเองฟันหน้าแข้งตัวเองได้ เพราะนั้นยศก็เช่นเดียวกันใช้เป็นเกิดประโยชน์ใช้ไม่เป็นเกิดโทษมหันต์ยศไม่นานเขาต้องถอดออกจากยศนั้นๆอยู่ได้ไม่นานและสรรเสริญก็เช่นเดียวกัน เขาสรรเสริญยกย่อง แต่เดี๋ยวเขาก็ยกทุ่ม พอเขายกไปยกไปยกไปบางทีเขายกยอเพื่อจะกินปลาบางคนนี่เสียไปเพราะเขายกย่องยกยอทำอะไรให้เขายกย่องยกยอมากๆบางทีเสียคนเลย เขายกย่องยกยอมากๆบางทีเสียเนี่ย เขาห้ามยกย่องบุคคลดังนี้หนึ่ง ห้ามยกย่องบุตรเมื่อยังเรียนไม่จบ <coughs> ห้ามยกย่องทหารเมื่อยังรบไม่จบ ห้ามยกย่องภรรยาเมื่ออายุยังไม่ถึง25 <coughs> เพราะถ้ายกแล้วเสียคนหมดเลยพวกนี้ อายุยังน้อยๆไปเที่ยวยกเสียคนเลยหลงตัวเอง มัวเมาหมด ยกลูกยังเรียนไม่จบเขาก็ประมาทเลินเล่อ แล้วไปยกมากๆมนุษย์เสียคนคำยกย่องทำให้คนเท่าเดิมแต่คำติทำให้คนเห็นตัวเองแต่คนไม่ชอบ คำติมีประโยชน์กว่าคำยก คำติถ้าเรามีขี้ตาเรามีขี้หัวไม่มีขี้ฟันมีคนบอกเราเราขอบคุณเราเป็นกระจกส่องให้เรา ก็มีประโยชน์สูงสุดเพราะนั้นคำติมีประโยชน์มากกว่าคำชมแต่คนเราจะชอบคำชมมากกว่าคำติ ทำอะไรต้องให้เขาชมถ้าเขาชมก็ว่าดีแล้วถ้าเราดีเราก็เท่าเดิม ถ้าเราเลว เขาชมว่าเราดีเราก็เลวอยู่นั่นเองเพราะนั้นคำชมต้องรู้ว่าจริงหรือไม่คนที่ชมเรามีความจริงใจหรือไม่คนที่ติเราเขาบริสุทธิ์ใจหรือไม่ได้มุ่งจะจับผิดแล้วเขาติเพื่อจะขัดเกลาติเพื่อก่อตั้งบางทีต้องจ้างไอ้ที่ผู้ก่อสร้างเขาต้องมีวิศวะมาสำหรับติสำหรับชมสำหรับดูสำหรับคอยบอกนู่นนี่นั่น เขาต้องจ้างมาได้แพงๆด้วยเพราะฉะนั้นคนติ แต่คนไม่ชอบแต่ติ เราจะได้ประโยชน์พุทธเจ้าถึงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านจงมองเห็นคนที่ติเราอยู่นั้นเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้เถิดอย่ามองคนตินั้นเป็นคนที่มุ่งร้ายต่อเราเพราะถ้าเขาติโดยเมตตาแปลว่าติติงเพื่อก่อตั้งแต่ติเตียนนี่ใช้ไม่ได้ติจนเตียนเลยมันเลวหมดไม่ได้ ต้องติว่าอันไหนควรติอันไหนควรชมแล้วอันไหนดีแล้วก็พัฒนาต่อไปอันไหนควรติก็ต้องติอันไหนควรชมชมคนฉลาดเขาถึงนิคันหะปักคันหะติบุคคลที่ควรติชมบุคคลที่ควรชมคนเป็นใหญ่ต้องติบุคคลที่ควรติและชมบุคคลที่ควรชมจึงจะถูกกาลเทศะเพราะนั้นโลกธรรมมันยังมีมันอยู่อย่างนี้ได้ยศได้สรรเสริญแล้วก็ มีความสุข ความสุขที่อยู่ในโลกนี้สุขในการมีลาภสุขในการจ่ายลาภสุขในการใช้ลาภผลสุขในการที่ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินสุขในการที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสุขในการที่ไม่ต้องประกอบอาชีพที่ทุจริตสุขในการที่มีศีลมีธรรมมันดีงามสุขในการให้สุขในการรับ สุขในร่างกายสุขในจิตใจสุขในการมีสุขในการดีสุขในการเป็นสุขมันมีหลายสุขแล้วจนสุขขณะสุขในสมาธิสุขในปฐมฌานทุติยฌานจตุตถฌานจตุตถฌานสุขในอากาสานัญจาจนถึงวิญญาณัญจาและสุขในโสดาสุขในสกิทาสุขในอนาคาสุขในอรหันต์ เพราะสุขมันมีหลายขั้นตอนและสุขของหมาสุขของแมวสุขของหนอนสุขของ มนุษย์และสุขของเทวดาและสุขของพระพรหมแล้วก็สุขของอริยะสุขมันมีหลายสุขในขั้นตอนคราวนี้คนเราเมื่อมีสุขตรงไหนก็จะยึดว่าความสุขของฉันแท้สุขของคนอื่นไม่แท้อย่างนอนเขากินอิ่มนอนหลับในซากหมาเน่าเขาบอกฉันสุขแล้วฉันสุขแล้วสุขกว่าเทวดาเทวดาต้องไปนู่นไปนี่ไปไหนต้องเหาะมาต้องบันดาลให้เกิดเป็นทิพยาหารสู้เราไม่ได้ เรานี่เมียเต็มเลยอยู่ในหนอนนี่จะเอาตัวไหนก็ได้เดี๋ยวโคมตัวนั้นโคมตัวนี้ขึ้นขี่ตัวนี้ขึ้นขี่ตัวนี้เทวดาเฮ้ยมีแค่500หนอนเขามีเป็นหมื่นๆเขาว่าเขาได้เมียมากกว่าผัวมากกว่าขนกเขาว่าเงี้ยเพราะนั้นความสุขของมนุษย์มันเป็นอย่างนี้คนอยู่ที่ไหนก็จะติดสุขนั้นๆแล้วก็เข้าใจว่าสุขนั้นๆเป็นของแท้ของเที่ยงแต่สุขมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์เหมือนมะม่วงสุก เมื่อปล่อยนานๆมันจะเน่า เมื่อเน่าแล้วหนอนเจาะ มนุษย์ก็เหมือนกันถือสุขมากๆเข้าเดี๋ยวก็เน่า เพราะนั้นสุขก็อย่าไปเชื่อมันเลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขเพราะนั้นโลกธรรมเกิดขึ้นแล้วแก่เรา เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ไม่นานโลกไอ้ทุกข์นี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวก็เป็นสุข ไอ้ได้ลาภกับมัน ไม่นานหนอไอ้สิ่งที่เราได้มาแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงมันเดินทางเงินเดี๋ยวมันก็เดินทางไปนู่นไปนี่ไปตลาดไปเซเว่นไปสารพัดอย่างไปร้านขายหมอหายามันไปเดี๋ยวก็ตอนสุดท้ายก็ อนิจจาสังขารากับพระก็สวดเพราะเงินมันจะเดินทางมันอยู่เรื่อยๆทรัพย์มันก็จะเดินทางของมันเช่นนั้นเอง แล้วยศ ก็มันจะเดินทางสรรเสริญมันก็เดินทางสุขก็เดินทางเมื่อเราเห็นทุกอย่างเดินทางเช่นนี้แล้วใจจะอยู่ตรงกลางโอ้โลกธรรมเกิดขึ้นแล้วแต่โลกธรรมนี่แล มันมาแล้วมันก็จะไปมันจะเป็นคู่โลกมันจะครอบโลกมันจะคลุมโลกเอาไว้ถ้าอยู่ในโลกนี้พ้นโลกธรรมไม่ได้แม้แต่พระศาสดาผู้เป็นอรหันต์ก็ยังถูกโลกด่าเลยเขาด่าพระเจ้าว่าไงพระสัมมณะโคดมทำให้หญิงเป็นม่ายชายเป็นหมันหญิงเป็นม่ายก็คือ พอผัวเขาบวชผู้หญิงก็เลยเป็นม่าย ชายเป็นหมันก็คือมาบวชแล้วก็คือไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อได้ ก็เลยเขาก็ด่าอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเองยังโดนด่า เราติแล้วเราอ่ะจะไม่โดนพระพุทธรูปนั่งอยู่เฉยๆโอ้พระพุทธรูปองค์นี้คอยาวไปเว้ยพุทธรูปยิ้มโพดน่าจะสำรวมสักนิดพุทธรูปนี้เบิ่งตาสูงเกิน พุทธรูปองค์นี้ทำไมหลุบตาเกินพุทธรูปองค์นี้ หน้าบึ้งน่ากลัวพุทธรูปองค์นี้โอ้ ขาไม่สมส่วนพุทธรูปองค์นี้ หัวแหลมเกินพุทธรูป เป็นกระจุกมวยยังไงไม่รู้ไม่เหมือน พระพุทธรูปนั่งเฉยๆก็ยังโดนคนติเลยแล้วเราล่ะจะพ้นได้อย่างไร เมื่อคำติคำชมเป็นของคู่โลกเช่นนี้แล้วชาวพุทธก็ต้องรู้เท่าทันเมื่อรู้เท่าทันก็วางใจเป็นกลางมีของมันอย่างนี้คำติคำชมมีอยู่คู่โลกเราก็นำมาพิจารณาว่าอ๋อของนี้มันทำอะไรหวั่นไหวไหมถ้าหวั่นไหว อนุบาลหนึ่งนับไม้เริ่มไม้ถ้าไม่หวั่นไหวผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้เขาจะทดลองเหมือนครูเขาให้การบ้านเรา โลกธรรมก็คือครูที่ให้การบ้านเราแหละ ถ้าเรา ผ่านได้ <coughs> เราก็เลื่อนชั้นถ้าผ่านไม่ได้ก็ซ้ำซากซ้ำชั้นอยู่นั่นเองยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิพเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณีโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง